มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดของขวัญสุดโรแมนติก โย่ง อามแชร์มอบให้ก้อย ได้มาจนได้ค่ะ นอกจากเป็นนักร้องหนุ่มขวัญใจสาวๆ ก็ยังคงเป็นสามีดีเด่นแห่งชาติสำหรับโย่ง อามแชร์ หรือว่าโย่งอนุสรณ์มณีเทศนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะแต่งงานกับภรรยาสาวก้อยซัทเดย์เซโกะมามากกว่า 7 ปีนะคะ แต่ว่าเรื่องความน่ารักแล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายยังคงมีให้กันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ล่าสุดนะคะโย่งได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่น ร่วมเฟรมกับภรรยา ส้มหยุด หรือว่าแมว และของขวัญที่มอบให้ภรรยาสาวเป็นเก้าอี้สกาล่าเลขเดียว กับที่เคยนั่งในวันแรกเผยว่า เมื่อ 19 ปีที่แล้วช่วงที่จีบคุณก้อยใหม่ๆ ผมชอบหาเรื่องชวนคุยคุณก้อยไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูหนังด้วยกันเพราะว่ามันทำให้ผมได้นั่งใกล้เขานานๆ และในโรงหนังโรงแรกของเราก็คือสกาล่า พอรู้ข่าวว่าสกาล่ากำลังจะปิด ผมก็เลยพยายามทุกทางที่จะติดต่อขอซื้อเก้าอี้ในโรงหนัง โดยเฉพาะหมายเลขที่เราเองเคยนั่งด้วยกันในวันแรก แล้วผมก็ได้มาจนได้ เลขเดียวกันกับที่เคยนั่งกับคุณก้อยปลอ แต่ว่าจะใช่แถวเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รักคุณมากกว่าวันแรกที่เจอกัน #เอาไว้ดูหนังที่บ้านด้วยกันนะครับ โดยสาวก้อยนะคะได้เข้ามาตอบว่ารักที่สุดในโลก งานนี้ไม่พลาดที่เพื่อนๆพี่น้องแล้วก็แฟนคลับเข้ามาแซวความจัดเต็มของหนุ่มโย่งจำนวนมากค่ะ เป็นผู้ชายที่โรแมนติกแล้วก็น่ารักจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ